แตกเพราะใคร ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ได้ได้ไปดูในหนังในภาคสี่นะครับ ทั้งหมดที่เราได้เห็นในภาคสี่ไม่ว่าจะเป็นพระแสงดาบคาบค่ายนะครับหรือว่าจะเป็นการสู้กับลักไวธมู หรือว่าจะเป็นการสู้ที่ศึก เขาเรียกว่า บางเกี่ยวหญ้า เหล่านี้เนี่ยมันเป็นศึกเล็กๆมันเป็นศึกเล็กๆที่รวมกันเรียกว่าศึกนันทบุเรงเพราะว่าการศึกเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่านันทบุเรงเนี่ยยกทัพมาล้อมเรา แต่พระนเรศวรรบครั้งนั้นเนี่ยคือใช้แบบกองโจร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นในภาพยนตร์เนี่ยมันก็จะเห็นเป็นศึกเล็กๆซึ่งไม่ใช่ศึกที่ใหญ่ถึงขนาดเป็นมหาสงครามนะครับพระนเรศวรก็กองโจรไปรบตรงนั้นทีไปรบตรงนี้ทีตีเป็นกลุ่มเล็กๆคำถามที่หนึ่งถามแล้วนะครับว่าการเสียกรุงการเสียเมืองของพญาสวรรคโลกกับพญาพิชัยอ่ะเป็นเพราะใคร เป็นเพราะใครนะครับ เป็นเพราะใครซึ่งเราได้เคยเห็นตัวละครตัวนี้แล้วในภาคสองก็เคยเห็นในภาคสามก็เคยเห็นแล้วเดี๋ยวมาตอบกันว่าเป็นเพราะใคร
ยากจัง
โอ้ไม่ยากเลยไม่ยากเลย เดาได้เดาได้นะครับเดาได้ ต่อมาครับต่อมา
ตาแป้วคนเดียว
ต่อมานะ นี่
เอาหลบหน่อยนะโตมา
อันนี้ อันนี้เป็นเสื้อของทีมงานเลยนะ แต่แต่ของผมมีสองตัวตัวนี้ผมก็เลยแต่ใส่ไปแล้วครั้งเดียวแต่ซักแล้วนะ
อยากได้ไม่ว่าอยากได้ไม่ซัก ได้แต่ไม่ซักซักทำไมคะ
เอาแบบยากๆเลยนะ
นะฮะ
เอาแบบคำถามยากๆเลยนะ อ่า เออรู้รู้ไหมว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงศึกนันทบุรีเนี่ยปีไหน พอเดาได้ไหมครับ เอางี้ก่อนดีกว่าเราประกาศอิสระเราประกาศอิสรภาพของเขาเนี่ยปีพศอะไรเอางี้ก่อน
นี่ถามยังไม่บอกก่อนหนูจะได้นั่งเปิดหนังสือ
แกทำยุทธหัตถีปีอะไร
อ๋อโอเคครับงั้นเก็บคะแนนไว้อันนี้เป็นส่วนหนึ่งการเก็บคะแนนแล้วกัน
ฮะ โอเคว่าเรียนนะนะ
สองหนึ่งสอง
อ้าว
เสียกรุงครั้งที่หนึ่ง
อ่าเราเสียกรุงครั้งที่หนึ่งเมื่อปีอะไรนะครับเมื่อกี้
สอง
พระนเรศวรเกิดปีอะไรก่อนพระนเรศวรเกิดปีอะไรก่อน
สองสองหนึ่งศูนย์หก สองศูนย์เก้าแปด
สองศูนย์เก้าแปดเราเสียกรุงครั้งแรกเนี่ยปีอะไรครับ
สองหนึ่งศูนย์หก
อืม
สอง
ตอบแล้ว เสียกรุงครั้งแรกสองหนึ่งหนึ่งสอง
อ่า มันมันมีมันมีมันมีสองสอง
สองหนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อสองหนึ่งหนึ่งสอง
บันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ตรงกันแต่เราแต่ที่เราเรียนหนังสือมาเนี่ยคือสองหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมบางพงศาวดารบางประวัติศาสตร์ก็เราถือว่าเราเสียกรุงตั้งแต่ปีสองพันหนึ่งร้อยหกแล้วนะครับอ้าวเสียกรุงไปแล้ว เราประกาศอิสรภาพยิงปืนข้ามแม่น้ำสะโตงปี สองหนึ่งสองเจ็ด สองหนึ่งสองเจ็ดนะ สองเจ็ดนะ
มาหลังดังกว่าเห็นเปล่า
สองหนึ่งสองเจ็ดนะทีนี้ ศึกนันทบุเรงครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นปีอะไร ก็ลองประมาณประมาณเอาก็คิดดูว่าเราเนี่ยนะยิงปืนข้ามน้ำตรงกวาดต้อนพวกชาวไทยใหญ่กลับมาแล้วเนี่ย
เอางี้
หงสาต้องรีบเอาเกากลับคืน
อ่าแบ่งกลุ่มก็ได้
สองเจ็ด สองเก้า
เริ่มตั้งแต่หนึ่งปีสองปีสามปี เอาดิ
ภายมันเกิดขึ้นภายในสามปีนี้ให้เลือก
ไล่ไปดิใคร อ่า
เราประกาศอิสรภาพปี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับตอนนั้นเนี่ยหงสาเนี่ย
เออ
ติดศึก
ตอนตอนตอนที่เราไปอ่าตอนที่เราไปประกาศอิสรภาพเนี่ยนะหงสาเขาไปรบที่ไหน
ติดศึกไอ้นี่อยู่เอ่ออังวะ
เขาไปรบที่ไหน
เออ
เขาไปรบอังวะอยู่เพราะนั้นเขาต้องคอยให้เขารบจากอังวะเสร็จแล้วเขาถึงกลับมาตีเรา ปีไหนครับ
สองหนึ่งสองเก้า
อืม
สองหนึ่งสองเก้า
สองเก้าใช่ไหม
สามศูนย์
สามศูนย์
สามหนึ่ง
ก็มันเนี่ยสองแปดสองเก้าสามศูนย์ให้อยู่สามปีแหละ
ลบปีหนึ่งกวาดทนอีกปีหนึ่งลบอีกปีกลับมาลบอ่ะ
สองเก้าครับ อ้าวเฉลยไปเลย สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้น
ไม่มีรางวัลนะเพราะว่า
พี่หมูก็จดคะแนนอยู่พี่หมูก็ติ๊กเลยนะติ๊กเลย ต่อไปนะครับเมื่อกี้เราเล่ามาถึงศึกนันทบุเรงแล้วนะ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า
อ๋อขอบคุณมาก
เขาล้อมเราอยู่เจ็ดเดือนพอเสร็จสิ้นของศึกนันทบุเรงเนี่ย คำถาม พ่อพระนเรศวร สิ้นพระชนตอนมีพระชนมายุเท่าไหร่ พ่อพระนเรศวร
พระมหาธรรมราชา
คือผมกำลังจะเล่าบริบทแวดล้อมของหนังเรื่องนี้ให้ฟังเดี๋ยวพอฟังแล้วเราจะรู้ได้ว่าโอ้ยพ่อพระนเรศวรอายุเท่านี้แล้วนะตอนปีนี้อะไรอย่างนี้อ้าวใครพอรู้บ้าง มากกว่าท่านมุ้ย
หกเท่าไหร่ท่านมุ้ยอะ ท่านมุ้ยเจ็ด
มากกว่าท่านมุ้ย
จะอยู่ในหนังตอนที่ห้า
เจ็ดสิบสี่
ตอนสวรรคต
เจ็ดสิบห้า มีไหมเดาได้เดาได้เลยครับเจ็ดสิบสาม
ใครบอกเจ็ดห้า
แปดสิบ
แปดสิบ
เจ็ดสิบขาดตัว
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบหก
เท่าไหร่นะครับเจ็ดสิบเอ็ดตอนนี้ที่ที่พูดมาทั้งหมดเลยนะ
ไม่ถูก
มีถูกคนหนึ่ง มีถูกคนหนึ่ง มีถูกคนหนึ่ง
เจ็ดสิบห้า ท่านมุ้ยเท่าไหร่นะเจ็ดสิบสอง
เอาเฉลยครับ พ่อพระนเรศวรสิ้นพระชนตอนอายุเจ็ดสิบปี
เจ้านี้ที่
อ่าผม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 กำลังจะเทียบเคียงบริบทแวดล้อมของศึกครั้งนั้นดูนะพ่อพระนเรศวรสิ้นพระชนตอนอายุเจ็ดสิบนะ
เมื่อกี้ก็ยังไม่ออกตัวเลยพี่นี้
เพราะนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ว่าพระนเรศวรต้องขึ้นครองราชย์ถูกไหมครับ พระนเรศวรขึ้นครองราชย์ปีอะไร สองหนึ่งสามสาม
โหยนี่มันแบบแม่นประวัติศาสตร์มาก
อ่าเดี๋ยวอ่าสองหนึ่งสามสามแสดงว่าตอนปีสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสามเนี่ยพ่อพระนเรศวรอายุเจ็ดสิบ
เอ็นไซโค
เพราะฉะนั้นตอนปีสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าพ่อพระนเรศวรจะอายุเท่าไหร่
สามสามเจ็ดสิบลบสี่
อ่า ประมาณนั้น เห็นไหมครับว่าแสดงว่าพระมหาธรรมราชาตอนนั้นเนี่ย พระองค์เนี่ยมีอายุทรงมีพระชนมายุมากพอสมควรเพราะฉะนั้นก็การศึกต่างๆเนี่ยพระองค์ก็ต้องเชื่องช้าการตัดสินใจหรือการอะไรเนี่ยก็จะต้องมีปัญหาแล้วพอคนเราถ้าเกิดตอนเจ็ดสิบไปสิ้นพระชนก่อนหน้านั้นสี่ปีอ่ะ ลองคิดดูว่าพระองค์จะมีสุขภาพไม่น่าจะแข็งแรงเท่าไหร่นึกออกไหมมันต้องมีโรคมีอะไรบ้างอะนะ มันจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมในช่วงหลังๆที่พระนเรศวรกลับมาอยู่ที่อยุธยาแล้วเนี่ยพระองค์ถึงต้องทำการรบการศึกเยอะหน่อย นะครับพ่อพระนเรศวรอายุหกสิบหกปีถึงหกสิบเจ็ดปีในช่วงนั้นนะครับพระนเรศวรขึ้นครองราชย์ปี สองหนึ่งสามสามพระนเรศวรอายุเท่าไหร่สองหนึ่งสามสาม
สามสิบห้า
อ่าคือบวกสองไงเพราะว่าเพราะว่าสองศูนย์เก้าแปดอีกสองปีจะสองศูนย์หนึ่งศูนย์
เกิดเก้าแปด
สองศูนย์อ่าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์พอดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพศอะไรก็ตามแต่บวกไปอีกสองปีจะเป็นอายุพระนเรศวรพระนเรศวรชนช้างปีอะไรครับ สองหนึ่งสามห้าเพราะฉะนั้นตอนพระนเรศวรชนช้างอายุเท่าไหร่
สามเจ็ด
สามสิบเจ็ดเห็นไหมง่ายไหมง่ายไหม
เหมือนสอนเลขเลยอะสอนเลขสอนเลขตลอดเวลา
ง่ายไหม เพราะฉะนั้นพระนเรศวรชนช้างตอนอายุสามสิบเจ็ดปี อ่าสามสิบเจ็ดปีก็ง่ายๆครับพระนเรศวรสิ้นชนตอนสองหนึ่ง สี่แปดอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบพอดีห้าสิบพอดีนะ จริงๆที่หนังเราถ่ายนานเนี่ย คือผมเองตอนนี้อายุ